ว่าอ้อ อ้ออ้อ อ้อ
ถ่ายรูปมันก็ถ่ายไปเรื่อยเลย ต้องจัดอาหารให้เขาไหม
เขาว่าจัดมาเอง เขาว่าเขาจะสั่งไม่สั่ง
อ๋อ
เอาอาหารมาพามาเอง
อ๋อ ไม่เป็นไร ดีแล้ว ไม่ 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 ก็จัดมาเอง
จักรยาน
จัดกันมาเอง นี่ครับ กำลังกล้ำเกร็งมากเลยครับ เป็นคนขยันมากเลย ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโออยู่ เนี่ย กำลังขยันมากเลย
วันหนึ่งว่าเด็กๆ กันก็ยังไม่ทำไม้นะวันนี้ นึกว่าเด็กๆ กันก็ยังไม่ได้ทำไม้
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป พี่เลือกมาจังหวัดนี้ เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆ ในจังหวัดนี้ส ตามไม่ทันพี่หรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ
เยี่ยม
้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
ถ้าพี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป
ถึงพี่หายจะขออยู่ยาวให้ได้พี่รักในจังหวัดนี้รักษากายใจให้พี่ทั้งสองทาง
แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพจะว่าไง
เธอเหล่านั้นจิตใจสู้น้องไม่ได้
เขาสวยกันจังพี่จ๋า
เพราะสัญญกรรมหลอกหน้าอย่าไปสนใจ ความงามจริงๆต้องออกจากข้างใน เมืองหลวงควันและฝุ่นมาก
เอามันมา
<laughs>
มายพิสูจน์ดมเข้าไป
กดน้ำแต่แก้ก็มันด้วยหมดเลย
ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่
มันลงไม่ได้เดี๋ยวหัวทิ่ม
ขึ้นมานั่งกันอยู่บนยอดผาเพิง
เองก็แพ้
หินนะครับแล้วก็ไม่กล้าลงกันไป
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกิน
<laughs> รอน้ำรอกาแฟที่เขาจะเอามาเสิร์ฟ
ขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอก
ต่อไปนี่เราลงมาครั้งต่อไปนี้ตัวแทนของ
น้องก็เต็มใจ จะรักกัน
หมด <laughs> หมดไปตั้งสีแล้ว
เลยเมืองเลยจากตรงนู้นเราเลยไกลนะ
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
นี่ตรงนี้ไกลมากเลย ก็เนี่ยถ่ายรูปเอาไว้เป็นครั้ง
หลวงควันและฝุ่นมากมาย
เราแวะไปเลยแต่เรา
นั่นนะ
พิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ ได้มาหลอก น้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอก รักของเราจะคงอยู่แสนนาน รักของเราจะคงอยู่แสนนาน